ปิดประตูก่อน อยู่ในบ้านก่อน อุ้ยโอ้ยโอ้โอ้ my god โอ้ตกใจ เขาไม่พูดเขาไม่จาเลยอะครับ เซิร์ฟนี้ ตกใจ ฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่กับลุงแซมครับผม <laughs> สวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีปีใหม่สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ อยู่กับลุงแซมอีกแล้วได้ DayZ อีกแล้ว มา วันนี้เอ่อ มีโอกาสได้เข้ามาเล่นเห็นรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับผมอู้ไทยแปลดเมือง <laughs> โอเค พยายามจะพูดไทยแล้วกันนะครับผมโอเค อ๋อ ตอนนี้ผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เมื่อกี้ไม่เห็นมี เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อน เมื่อกี้ยังไม่เจอเลยยังไม่เจอเลยเลยยังไม่เจอเลยโอ้ยมันมาจากไหน เออ อีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้วไป วิ่งหนีก่อน แอบ ตรงนี้มีอะไร วิอะไรวะกล้องส่องเหรอ โอเค จะเอ๋ ห้องน้ำ ไม่มีอะไรวะ กี่ตัววันนี้ หนึ่งสองแล้วเราชกผ่านจากตรงนี้ได้ปะวะเฮ้ยได้วะ เฮ้ยชกชกผ่านประตูเฮ้ย เอาเว้ยกูยืนชกตรงนี้แหละ เอาให้มันตายให้หมด ตายไหมอ่ะลุงตายไหมลุงนอนไปหนึ่งแล้ว ลุงนอนไปหนึ่งแล้วลุงนอนไปหนึ่งแล้วผมว่าแล้วมันต้องชกได้ หาด้วยนะหาลูกก่อนหาลูกก่อนนะ เลือดใครเนี่ย เลือดเลือดผมเหรอ คือ ชกประตู ชกผ่านประตู เลือดออก อ่ะ ชกผ่านประตูแล้วเลือดออก เอาลองดูทีดิ น่ะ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  เออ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  เลือดผมออกอีกแล้วว่า ผมไม่น่าชกผ่านประตูละอย่างเงี้ย ผมไม่ควรชกผ่านประตูละ ผมไม่ควรละ ผมไม่ควรละ <laughs> ไม่ควรชกผ่านประตู ควรหาไม้แล้วก็มาตีผ่านประตูดีกว่า มือแตกนะครับตอนนี้ ผมเริ่มรู้สึกหลอนกับเสียงมันละหนึ่งสองสาม โอ้โหเยอะชิ โอ้โห โอ้โห หลบเว้ย เออในนี้มีอะไร ไฟฉายอะ หวังว่ามันจะเข้ามาไม่ได้นะ อ้อมไปให้ไกลอะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้ามาได้เหรอ อยู่ข้างนอกนี่ อย่างเยอะ ถ้าเราเปิดจากตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราวิ่งไปออกตรงนู้นใช่ไหม เราจะขังมันนะ เฮ้ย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  ไปเลยเว้ย ล่อมันล่อมันล่อมัน วิ่งไวเหมือนกันนะเนี่ย วิ่งไวไม่เท่าเราหรอก วิ่งไวไม่เท่าผมหรอก <laughs> ผมต้องสลัดมันให้ได้ โอ้ย โอ้ย ล็อกซ้ายล็อกขวา ล็อกหน้าล็อกหลัง ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะ ช่วงนี้จังหวะนี้ <laughs> เฮ้ยปิดประตูครับ มามาออตรงนี้มาออตรงนี้มาออตรงนี้เลย แล้วผมจะวิ่งสวนไปตรงนู้นเลยนะ ผมจะวิ่งสวนมัน ผมวิ่งอ้อมตรงนี้แล้วปิดประตู ผมวิ่งอ้อมแล้วปิดประตู เข้ามาเข้ามาเข้ามาล็อกซ้ายขวาซ้ายขวาหลบซ้ายขวาซ้ายขวาหลบอีกทีนึงปุ๊บหลบอีกทีนึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บลุงลุงลุงหลบหลบ หลบหลบอือหือนี่การวิ่งจุกผีที่ อือหือ อือหือ ให้ไวให้ไว มองหลังก่อนโอ้โหเป็นไงล่ะครับ <laughs> หลบ แบบดิจิตอลอ่ะดิจิตอลอ่ะหลบแบบดิจิตอลอ่ะ ดิจิตอลดิจิตอลหลบอ่ะโอ้โห เรามาได้ยังไงวะ งงตัวเอง เรามาได้ยังไงวะ มันเล่นยากนะมืดเนี่ย แต่มี glow stick อยู่นะครับ เดี๋ยวรอมันมืดก่อนแล้วค่อยใช้ <laughs> เปลือง ใช้ตัวนี้เปลือง ทะเลอะ ลุ้นทะเลอีกรอบแล้วกันนะครับ กว่าจะไปถึงเมืองโอเค ไม่มีว่ะ เฮ้ยเบ็ดอีกแล้ว น่าเห็นไหม ขอให้มีเฮ้ยกระเป๋า <laughs> มาแล้วมาแล้ว มาทีละอย่างละอย่างแล้ว ขอของกินได้ปะ เบ็ดอีกแล้วอ่ะ สองอันแล้วนะ นักตกปลามืออาชีพเลยเนี่ย <laughs> นักตกปลามืออาชีพ อยู่ทางนู้นดีวะเออ ใช่ จำบ้านหลังนี้ได้ นั่นดอก อ๋อเหรอ แล้วก็จะมีบ่อน้ำตรงนี้ เดี๋ยวนะ พวกเราจะกินกินน้ำตรงนี้ได้ ถึงมันมืดแต่ผมก็ ใกล้ขันตรงกลางคืน ดูก่อน อยู่บ้านก่อน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ my god โอ้ตกใจ เขาไม่พูดเขาไม่จาเลยเหรอครับ เซิร์ฟนี้ ตอนนี้เขาไม่พูดกันเลยเหรอครับ ไอ้ อุ้ย ตกใจ โหดจริงๆ กำลังลุ้นอยู่เลย เมื่อกี้มันโหดมากเลยนะ โหดร้ายมากๆโหดร้ายแบบสุดๆเลย ไม่มีครับว่าสวัสดีครับไม่มีฮัลโหลไม่มีอะไรเลยบั้ม ใจหายใจคว่ำหมดเลย เออ โอเค พอสว่างมองเห็นแล้ว ตกใจเมื่อกี้ไม่หายเลย เออ ไปทางซ้ายก่อนแล้วกัน เก็บไฟก่อน เก็บไฟ เออ หมวกทหารตรงนี้เป็นเป็นเรือ อาจจะ drop ของทหาร ขึ้นมาข้างบนแล้ว มีของ drop ปะ เรือไททานิกครับผม <laughs> หักครึ่งด้วยนะ เรือนี่หักครึ่งด้วย โอเค ไม่มีอะไรฝั่งนี้ไม่มีอะไร เราจะข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะครับเราไม่สามารถกระโดดข้ามไปได้นะครับ กระโดดไปนี่คือ เกิดใหม่อย่างเดียวนะครับ <laughs> เกิดใหม่อย่างเดียว เฮ้ยอะไรอะไรอะไร กางเกงทหารนะครับ แม็กอีกแล้วอุ้ยอุ้ยเสื้อเสื้อเสื้อของดีของดี <laughs> มีเรือสองลำตรงนั้น เออ ตอนนี้เสื้อผ้าไม่กลัวนะ กลัวอย่างเดียวกลัวไม่มีของกิน สูตรผมคือชายหาดอย่างเดียว ชายหาดตรงนี้แหละเนี่ยวิ่งอ้อมเนี่ยไปนู่นน่ะเราผมจะไม่วิ่งเอ่อตามถนนหรอก เดี๋ยวโดนรถชน <laughs> หาให้ดีอ่ะ หาให้ดีหาให้ได้อ่ะถ้าให้ได้ก็จะดีนี่ไงแป๊บซี่กินแล้วนี่ทางรอดของผมก็คือทะเลบอกเลย การเอาตัวรอดของผมคือทะเล มีไม้มีไม้ แถวนี้มีไม้มีอะไรหรือเปล่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะไร ตะขอเบ็ด คน ตะขอเบ็ด ผมใส่กับเบ็ดแล้วผมใส่กับ ไอ้นี่แล้ว ผมสามารถตกปลาได้แล้วแต่ผมไม่มีที่ขุด ไส้เดือนน่ะดิตอนเนี้ย โอ้โห เอามือขุดได้ปะวะ ไม่ได้วะ มือขุดหาไส้เดือนไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องหาของกินต่อไปเรื่อยๆ เอาโอเคไว้ ดี มีกระสุนปืนมาด้วย นี่กูเป็น คนภาคไหนเนี่ย ดูผี มีคนแน่นอน ผีเกิดเยอะอย่างนี้ ไม่ได้มีผมคนเดียวแน่นอนอยู่ในไหน ผมจะเอาปืนหลอกเนี่ยหลอกเขาว่า ผมจะมาปล้น ไม่ปล้นอาหาร เขาจะเชื่อหรือเปล่า <laughs> โอ้ ประตูเปิดหมดทุกบานนะครับ ผมว่ามันบ่มีอย่างละเหลือให้ผมแล้วเนี่ย บ่มีอย่างเหลือสักอย่างแล้วล่ะ โอ้ย ว้าว เหลือครับผม มันคือสตรอเบอรี่แจมนะครับ ผมรอดแล้ว รู้ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีอะไรเหลือให้ผมแล้วเนี่ย เฮ้ยชาฮ่าฮ่า แสดงว่ามือนี้ฟาร์มได้ ผมซัดเต็มเหนียวก่อนตอนเนี้ย เมืองนี้มันเงียบจริงๆนะครับอ้าวอ้าวเดี๋ยวโอ้ยอุ้ย มีหรือเปล่า เปล่า เฮ้ย เฮ้ย ใครเอาของกินอะไรมาไว้ตรงนี้วะเนี่ย <laughs> โอ้ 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 ของกิน มีไก่นะครับ ไก่ที่ย่างแล้ว <laughs> ไก่ที่ย่างแล้ว แล้วเดี๋ยวกูใส่หมวกอย่างวะเนี่ย หมวกแพทย์ เฮ้ย แบนเดด เฮ้ย ตะขอ ที่มีไส้เดือน ตกเบ็ดได้ โอ้ my god ตอนนี้กินก่อน ผู้ใจบุญสุนทานที่ไหนเนี่ย เอาของมาไว้ตรงนี้ <laughs> เฮ้ย ผู้ใจบุญสุนทานที่ไหน สวัสดีครับ มีใครอยู่แถวนี้ไหมครับ ของที่อยู่ในกระเป๋าผมขอนะครับ <laughs> ผมขอของที่ในกระเป๋าเมื่อกี้นะครับ ไม่รู้นะผมโดไปแล้ว ไหนไหนไหนมันแห่แห่แห่ทางไหน โอ้เถอะโอ้ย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 ไหนอะ โอ้โห คุณพระคุณเจ้าช่วย <laughs> ว่ามันแห่ที่ไหนบนหลังคา นี่มันอยู่บนนั้นยังไง <laughs> เอาซะหลอนเลย เดี๋ยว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  ทุ่มใส่มันได้ป่ะ <laughs> อยู่บนราคา โรงพยาบาลว่ะ มีหมอ หมอผี หมอผีอยู่ในนั้น หมอผีจริงๆอ่ะนะ หมอที่เป็นผีอ่ะ ปืน flare อีกแล้วอ่ะ ไม่มีลูกอ่ะผมมีทั้งสามสองกระบอกแล้วอ่ะ วายแต่แล้วมอร์ฟีนถุงมือถุงมือที่เราต้องการเจอแล้ว หมู่บ้านหลังนี้ drop เออโอ้เหมือนก็ drop ยา โอ้ดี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  บ้านหลังนี้ drop ยาถึงว่ามีคนเอาของไปวาง ไว้ตรงนั้น โอ้มีโอกาสเจอคนนะครับแถวนี้ นั่นไงคอลีน คอลีนคอลีน คอลีนไว้ เอ่อล้างน้ำเปล่าให้สะอาดนะครับ โอเคผมจะพยายามรอบๆเข้าไปใน โรงพยาบาล มีผีข้างนอกตัวหนึ่งว่ะ ผมต้องเข้าไปต่อยผีในนั้นอ่ะ อืม ถามก่อนว่า ผมหลอนไหมเนี่ย ปิดก่อนเฮ้ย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 มันทะลุเฮ้ยเฮ้ยทะลุมาได้อย่างไงทะลุมาได้อย่างไงยังไงภาษาอะไรเฮ้ยทะลุออกมาอีกแล้วเฮ้ย ปิดประตูแล้วมันทะลุออกมาเหรอ โอ้ไม่ what the fuck โอ้ยโอ้ย holy shit หลอดวัดไข้ เดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้ย เห็นเหมือนผมเฮ้ยเห็นเหมือนผมเห็นหรือเปล่า เห็นเหมือนผมเห็นหรือเปล่าเห็นเหมือนผมเห็นหรือเปล่ามันทะลุออกมามันทะลุมาจากเอ่อฝั่งนู้นปุ๊บปุ๊บแล้วมันทะลุออกมา โอ้ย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  ชิโด อีหยังวะโอ้ย ทะลุโอ้ยเฮ้ยเกิดอะไรยังขึ้นผีทะลุประตูโอ้ยเชี่ย กูตายแน่กูตายแน่กูตายแน่ผีทะลุประตูแบบนี้กูตายแน่ เกิดอะไรอย่างขึ้นผีทะลุประตู ปิงเหรอ อินเทอร์เน็ตปิงเหรอ เกิดอะไรขึ้น โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ยังหลอน โอ้ โอ้ โอ้ยมันปิงว่ะ มันปิงจริงๆ มันปิงจริงๆ กูว่าเฮ้ยผีมันทะลุประตูมาได้ยังไงวะ เออ แอบหลอนอะ แอบหลอนจริงๆ อุ้ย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  เอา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 นางพยาบาลก่อนนางพยาบาลอันดับแรก ไม่ตายวะไม่ตายวะไม่ตายวะตายสักทีเดี๋ยวเลือดกูจะออกต่อยประตู โอ้โห อุ้ยอุ้ยทะลุอีกแล้ววะ เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโรงพยาบาลผีสิงแล้ว โรงพยาบาลผีสิงแล้ว ไม่อยู่แล้ว แถวนี้เถื่อน ทะลุประตูจริงๆ โอ้โห สาบานได้ ผีทะลุประตูจริงๆ มีอยู่อย่างเดียวผมเปิดแล้วผมต้องวิ่งอ่ะ วิ่งไปนั่นตัวหนึ่งแล้วว่ะ เอาไว้ก่อนเอาทิ้งไว้ก่อน ใจเย็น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 นะใจเย็นนะอย่าอย่าไปชกประตูนะเดี๋ยวเลือดออกนะอย่าไปชกประตูนะ เดี๋ยวเลือดออกอุ้ยอุ้ยติดเชื้อป่ะ เรียบร้อยผม เดี๋ยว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 ให้อ้วกเสร็จก่อนให้อ้วกเสร็จก่อนให้อ้วกอ้วกเสร็จก่อนแล้วค่อยเข้ามา ให้อ้วกเสร็จก่อนแล้วค่อยเข้ามาเออเออเออ โอ้ตายตายตาย ผมจะกินชาโคไปหนึ่งเม็ดนะพร้อมกับคอลีนนะได้ปะวะ คอลีนมันทำอะไรกินวะมันกินไม่ได้นี่หว่า แต่ชาโคกินได้มีสามเม็ด โอเคเรียบร้อย เออไม่มีน้ำเลยว่ะ โอเคมีบ่อน้ำอยู่เลยตำรวจไป ซ้ายมืออยู่หัวโค้ง ผมจะไปจุดนั้นให้ได้ก่อน เพราะว่าร่างกายผมขาดน้ำ เอ้ยนี่ไง โอ้เจอพอดีแสดงว่าสถานีตำรวจตรงนู้นผมกินน้ำก่อนนะ สวัสดีครับมีใครอยู่แถวนี้ไหมครับ อย่าเพิ่งยิงผมนะผมกินน้ำอยู่ ผี กินน้ำที่ไรผีไม่มา ด้อมๆมองๆแถวนี้ ทุกครั้งเลย เมื่อกี้ผมกินชาโคไปเม็ดหนึ่งใช่ไหมตอนติดเชื้อตอนนี้หายแล้ว โชคดีที่มียา นี่ไงนี่ไง นี่ไง มันคืออะไรอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันคืออะไรปิดตัวก่อน ปิดตัวก่อน เออเข้ามาไม่ได้ดิโอ้ยนี่สถานีตำรวจไง ที่บอกที่ผมบอกที่ผมบอก มีปืนปะ ผีล้อมผมมันละ เอ้ย เอาว่า เอาว่า ได้ปะ ไม่ได้โอ้โหเสียใจ ปืนมันพังนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว ลูกปืน เก็บก่อนตอนนี้ ของหายาก ได้เวลาวิ่งฝ่าซอมบี้เฮ้ย เข้ามาทางไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาทางไหนวะ อย่าบอกนะ อย่าบอก เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเอาตาย นี่มีของให้ด้วย เข้ามาทางไหนวะ เอาผมงงอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ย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 เอาเอา เอ้ย โหตายยากว่ะ โอ้ สองตัวเว้ย Stealth kill ซอมบี้ ผมบอกเลยจังหวะนี้ผม stealth kill ซอมบี้ stealth kill อือหืออือหืออือหือ อือหือ stealth ตรงไหนวะ อือ เอาวะ คุ้มไหมอุ้ยมีด คุ้ม คุ้มในคุ้ม เอาหวาน
Wow.
ของดีของดี โอเคเฮ้ยสปาร์ต้าป่ะ มาเชเต้สปาร์ต้าวะ มีขวานก็พอแล้ว ตำรวจโอเคครับผม ผมจะไปล็อกเอาออกจาก ที่นี่ค้างไว้ตรง สถานีตำรวจนะครับมันจะมืดพอดี เดี๋ยวไว้มาต่อกันคลิปถัดไปว่าลุงแซมจะเอาชีวิตรอดไป จากที่นี่ได้หรือไม่ได้หรือไม่ทีเดียวจอดแต่บอกเลยไม่มีมีขวานนี่ทีเดียวจอดโอเค เออขอบคุณที่รับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามลุงแซมไว้ด้วยนะครับ อยู่กันยาวๆไปเลยครับเดี๋ยวลุงแซมจะ เอ่อลงคลิปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้นะครับโอเคกลับมาเล่นยาวๆนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผมที่รับชมนะครับเจอกันใหม่ พรุ่งนี้ครับผมคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ